เรามีปลากี่ตัวนะ มีปลากี่ตัวแล้ว
Um nine
ภาษาไทยว่าอะไรครับ
มันเป็นเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
โอ้เลยเลย
ระวัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
เก้า เรามีอยู่เก้า แล้วแม่เอาปลาออกไปหนึ่งตัว เราเหลือกี่ตัว
สิบเอ็ด
เอาออก เอาออกมา
เป็น
มีอยู่เก้า เอาออกไปหนึ่งตัว นับซิเหลือกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด อ่า แล้วทีนี้มีอยู่แปดตัว แม่เอามาเพิ่มหนึ่งตัว จะเป็นเท่าไหร่ครับ
รู้
เอามาเพิ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า อ่า แล้วถ้าไม่เอาออกอีก
ไม่ไม่ใช่ถ้าแล้วเพิ่มอีก
อ่ะเพิ่ม
แล้วก็ มามีมีเกียน
ถ้าเพิ่มอีกเมื่อกี้เรามีอยู่เก้า เอามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็เป็นสิบ
ถ้าถ้าถ้าเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็เพิ่มเยอะมากเลยมันจะเป็น one hundred
โอ้โห
one hundred one one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two แล้วไม่รู้อ่ะ
twenty two แล้ว twenty อะไร
twenty-three
twenty
twenty cup
twenty three ถูกแล้ว
twenty banana twenty.
มั่ว